ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าห้องของเราคืนนี้แล้วครับ ผิดทางครับ <laughs> นี่อันนี้ Holiday Inn Newcastle ครับ โรงแรมนี้ดีนะ ราคาไม่แพงด้วย 150 เหรียญ ช่วงเทศกาล ถือว่าใช้ได้เลย นี่ห้องเรา
เปิดเลย
ใช่ไหมนะ ใช่ ห้องนี้แหละ
ทีนี้ครับเฮลได้ที่ครับ
เข้าไปดูห้องก่อนเลยลูก คนแรก ไอ้เหี้ยเปิดไฟ โอ้ยดี ห้องใหม่
อ่า
ห้องใหม่มากเลย โอเค ครับ โอเคนะ แต่ห้องน้ำโรงแรมสมัยใหม่เป็นอย่างนี้หมดแล้วอ่ะ เป็นบางๆอย่างเงี้ย
กระทัดรัด
มันสวยอ่ะ แต่ว่าพอใช้ชีวิตจริงๆแล้วมันไม่เหมือนในรูปนะ <laughs> ชอบแบบ
โอ้บาร์กาแฟ
ว่าแบบโบราณมากกว่า แบบเป็นประตู
อ่าบาร์กาแฟเย้
โอ
มีเซ้ฟด้วย
มีเซฟด้วย
บาร์กาแฟน่ารัก
มี
ตู้เย็น
แบบเคาน์เตอร์มินิบาร์อะไรเล็กๆ ในตู้เย็นมีน้ำไหมลูกที่นี่ครับ ที่นี่ครับ ตู้เย็นมีน้ำไหมลูกที่ลองเปิดดูสิครับ เราจะได้ซื้อเข้ามาไงครับ อ๋อ ไม่มีน้ำให้ มีแต่ milk ให้ทำกาแฟครับ แล้วก็ตู้เสื้อผ้า มีไฟฉาย มีแอร์
ชอบอันนี้มากเลยอ่ะ
ข้างในก็มาตรฐานครับ ห้องน้ำ หมอน อ๋อ หมอนนี่คือให้เลือกได้
อ่ามีซอสเพิ่ม good good good
อันนี้เราไม่ มันที่นี่จะไม่มีห้องแบบ3เตียงอะ แบบ
อืมสามคน
3คนไม่มี ก็คือเราก็เลยเลือกเป็นเตียงอย่างเงี้ย ซิงเกิล2อัน แล้วเดี๋ยวเราจะเลื่อนอันนี้มาชนกัน เลื่อนได้ อันนี้ครับ มาชนกัน ปกติเราถ้าโรงแรมไหนมีเราจะจองแบบ3เตียง โอเค คืนนี้ที่พักของเรา
ที่โรงแรมก็จะมีห้องฟิตเนสนะครับ เล็กๆ ใช้กุญแจห้องไขเข้ามาได้เลยครับผม ห้องแบบประมาณ4x8 มีเครื่องวิ่งอยู่2เครื่อง แล้วก็ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นห้อง laundry room ด้านในก็จะมีเครื่องซักผ้าครับ แล้วก็เครื่องไดร์ผ้า2ตู้เป็นเครื่องแบบหยอดเหรียญ แล้วก็ที่นั่งรอมีโทรทัศน์ให้ดูครับผม แล้วก็มีโทรศัพท์ให้ติดต่อขึ้นไปบนห้องได้ด้วย ประมาณนี้ครับ โรงแรมเล็กๆ ตรงโถงลิฟต์นะครับ จะมีที่นั่งรออย่างนี้ดีมากเลย เวลา ออกมาก่อนก็มานั่งรอก่อนลงลิฟต์ได้ครับผม เดี๋ยวนี้โรงแรมใหม่ๆไม่ค่อยทำโถงลิฟต์กว้างๆแล้ว นี่บรรยากาศตอนเช้าครับ เมื่อคืนเรามาถึง ดึกมากแล้วก็เลย เข้านอนเลย ที่ล็อบบี้ก็มีโซนนั่งรอนะครับ แล้วก็มีเป็นแบบพวกมินิบาร์ขาย snack แบบคิดเงินเองนะมีไมโครเวฟวางไว้ให้ อันนี้ขายตลอดก็จ่ายเงินเอง รอบๆก็จะมีแค่นี้ครับผม เป็นโรงแรมแบบ ขนาดกระทัดรัด ทุกอย่างรวมกันอยู่ที่เคาน์เตอร์นี้ครับ reception บาร์น้ำ เช็คอินเช็คเอาท์ตรงนี้หมดเลย อาหารเช้าของเราครับ เหมือนเดิม คอนเฟก แล้วก็
เหมือนเดิมเปลี่ยนสถานที่
แฮมเบคอนไข่เหมือนกับนัดกันมา ก็น้ำผลไม้อาหารฝรั่งก็จะมีประมาณนี้ครับ อันนี้คือขาดไม่ได้ที่ปิ้งขนมปัง อาหารมื้อเช้าครับ เหมือนเดิมทุกประการ กินบุฟเฟ่ที่นี่เราจะคิดถึงบ้านเราครับ โรงแรมบ้านเราอาหารดีมาก ที่นี่ก็จะมีประมาณนี้ครับ มีแต่อาหารฝรั่ง สองคนสุดท้ายครับ ไม่เลิก กินไม่เลิก ร้านอาหารที่นี่ไม่มีอะไรกั้นนะครับ เป็น Open Space คือไม่รู้เช็คยังไง ใครก็เดินเข้ามากินกัน ไม่มีประตูไม่มีอะไรกั้นทั้งสิ้นครับเนี่ย ไม่ตรวจด้วย ไม่ถามเลขห้องด้วย ตามสบาย คนมาจากข้างนอกก็มากินได้